สวัสดีค่ะ คุณเคยโดนฟ้าผ่าไหม แล้วถ้าโดน เก้าสิบเก้า ทียังไม่ตายจะรู้สึกยังไง Be Yourself ฝืนชะตาท้าเป็นเซียน นี่คือเรื่องราวของบรรพจารย์ผู้ทะเยอทะยานอยากเป็นเซียน ใครเขาโดนฟ้าผ่า สิบสอง สาย ก็สอบผ่านได้เลื่อนขั้นผ่านอมตะ แต่คนนี้โดนไป เก้าสิบเก้า สายยังไม่ได้เป็นเซียน สายที่ หนึ่งร้อย มาถึง ฟ้าไม่เมตตา ผ่าเปรี้ยง แล้วก็ตายไปจริงๆ แต่เดี๋ยวก่อน พอคิดว่าจะได้ไปผุดไปเกิด เขากลับตื่นขึ้นมาในอีกโลกหนึ่ง ในร่างของชายหนุ่มชื่อจ้าวเฟยหยาง ลูกชายคนที่สี่ของตระกูลเจ้า ตระกูลใหญ่ผู้มีสายเลือดแห่งนักรบ จ้าวเฟยหยางเป็นเพียงชายไร้วิชา รอดตายกลับมาจากสมรภูมิ พอพี่ชายทั้งสามเอาชีวิตเข้าช่วย แต่สุดท้ายก็โดนตราหน้าว่าไร้ค่า และก็ตายอีกครั้ง แต่คราวนี้บรรพจารย์ของเรากลับมาอยู่ในร่างเขาเรียบร้อยแล้ว เรื่องจะเริ่มเบาก็ไม่ได้ เพราะทันทีที่ฟื้นขึ้นมา คุณหนูสามตระกูลเฉิน ไบ หลี่ ก็เดินทางมาขอถอนมั่น คุณหนูเฉินชิวสุยตัวแม่แห่งทักษะกระบี่เยือกน้ำแข็ง ประกาศกล้าว หากเจ้ากล้าก้าวเข้าสู่วิถียุทธและเอาชนะข้าได้ ข้ายอมเป็นเจ้าสาว โอ้โห ภารกิจนี้พระเอกจะปฏิเสธได้ไง ก็เหมือนได้ตั๋วขึ้นสวรรค์ด้วยหัวใจของสามสาวงาม เขาจึงตอบตกลงและเข้าสู่สนามประลองยุทธครั้งสำคัญแห่งยุค ฝืนชะตาท้าเป็นเซียน Be Yourself ไม่ได้มาแค่ฮา แต่มาแบบจัดเต็ม ทั้งการผจญภัย พลังยุทธ โลกคู่ขนาน และความรักแบบสามเศร้า เราจะได้เห็นพระเอกคนใหม่ ที่มีทั้งความสามารถจากชาติเดิม บวกความฮาแบบเอ๋อเนียนๆในโลกใหม่ พร้อมเจอสาวแกร่งที่ไม่ใช่แค่สวย บรรพจารย์ผู้เคยอยากเป็นเซียน วันนี้เขาอาจไม่ได้อยู่บนสวรรค์ แต่เขาได้โอกาสสร้างโชคชะตาใหม่ด้วยตัวเอง กับพลังหัวใจและฝ่ามือที่จะเปลี่ยนโลก ฝืนชะตาท้าเป็นเซียน Be Yourself สองพันยี่สิบห้า ใครชอบแนวเกิดใหม่สลับร่าง ตบเกรียนแอคชั่น ขอให้รีบพุ่งตัวไปดูด่วน บอกเลยว่าซีรีส์นี้ไม่ได้ผ่าใจ แต่ผ่าโชคชะตา ใครชอบหนังและซีรีส์กดติดตามไว้เลยจ้า